ผ่านแบบ เอาผ่านเฉยๆอะด่านเนี่ย โอเค ด่าน23ละ อันไหนที่มันไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะ อันนี้อะไรอะเหมือนเดิม ไม่เหมือนดิ ห้ามใช้ เกิน 2,250 ด้วยโอ้โหเหี้ย พืชที่มันถูกๆก็นั่นแหละนะคอมโบ สองไอ้สี่ช่องหลังไม่น่าได้ใช้มั้ง แต่ว่าซอมบี้ที่เราเจออ่ะมันไม่ค่อยมีตัวถึกเท่าไหร่ถึกสุดก็น่าจะเป็นไอ้ตัวนั้นอะ อะไรวะ ไอ้ รถกลวยรถกลวย เฮ้ยอันนี้อยากรู้อะว่าถ้าเราวาง Snapdragon ไว้ตรงช่องตรงนี้พอดีมันจะโดนแดกไหมหรือมันจะกินแบเรียก่อน อ๋อมันกัดบาเรียก่อนมันจะไม่โดนกัด หรือเปล่าหรือกูคิดเอง ไม่รู้ โอเคเราก็จะเหลือประมาณนี้ น่าจะชิวน่าจะชิวแล้ว น่าจะชิวแล้ว โอเค สบายสบายครับ คอมโบไลนิ่ง ไลนิ่งอะไรวะ มันชื่ออะไร Lightning Lead ป่ะ เออ คอมโบ Lightning Lead กับ Snapdragon ก็คือขี้โกงมาก ถูก ราคาถูกแล้วก็มันประโยชน์เยอะ มัน damage จะไม่มากแต่มันมีเยอะไง คือมันอยู่กันเยอะแล้วมันแรง อันนี้มีเงื่อนไขไหม ไม่มีเนาะ แต่มันก็ จริงรู้สึกแตงโมมันไม่ต้องลิงก์ก็ได้มั้ง เพราะว่าแตงโมตัว2ตัว ผมว่าแตงโมแค่ตัวเดียวก็เก็บได้ทั้งแมปเลยนะ ผมรู้สึก แตงโมมันแข็งอะ เราเอาช่องเนี่ยไปใส่อันนี้ดีกว่า เนี่ยเห็นไหม ผมนึกว่ามันจะเป็น3คูณ3ตรงนี้ แต่ว่าไอ้ช่องบนกับช่องอันเนี้ย ช่องล่างกับช่องบนนี่คือโดนไปด้วย คือผมไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมัน คือตรงไหนโดนบ้าง <laughs> ไม่รู้ว่ามัน อ๋อได้มาแล้ว Turnip Turnip นี่คืออะไรอะ turnip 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 ภาษาไทยคืออะไรวะผม search ก่อน Turnip Turnip เหมือนตระกูลหัวไชเท้า หัวผักกาดเหรอ ใช่ไหมมันคือหัวผักกาดปะ เออ น่าจะหัวผักกาดแหละทุกคน เฮ้ยเรามาถึงด่านบอสแล้วด่านบอสด่านบอส ดีไซน์บอสด่าน Far Future ก็ดูจืดๆนิดนึง ไม่จะเหมือนตัวธรรมดาแต่มันดูมีความเป็นเหล็กๆ มึงไม่ให้ตัวตีกูมาหน่อยเหรอฮัลโหล เออขอตัวตีหน่อย ฮะ ผมแพ้มันไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> แต่ว่าผมตัดออก โอเค เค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  อุ้ยโดนสองเส้นนะ เหมือนตานี้มันมาดีกว่ารอบที่แล้วนะคือรอบที่แล้วคือมันแบบ เอ้ามันเคลียร์สีแดงเราอะ เฮ้ย เชี่ยกันได้พอดีแล้วผม วางผิด เฮ้ยสวยจัด ฮะ เฮ้ยมันถลายรัวๆเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย แต่ก็ดีแล้วอย่าปล่อยซอมบี้มาเลยกูไม่ไหวตอนนี้ โอเค มันกวนตีนชิบหายแต่ว่าเราชนะแล้ว โอ้โหให้ตึงจัด โอ้ยแล้วก็มากันที่ด่าน Dark Age เนาะ ก็คือถ้าเรียงตามลำดับของมอนเนี่ย คือมัน Far Future เสร็จปุ๊บมันมาที่ Dark Age เลยทุกคน Oh my god เขาบังคับให้เราใช้ เห็ด อันนี้ด้วย ผมอยากเล่น P-Pot มากเลยอยากเล่นมาก เขาเล่นนะ <laughs> ทำไมมันดูนุ่มๆอย่าง กู EMP มาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรตัวฟรีตัวแถม นี่ ถ้าเราเอา plant food ให้มันมันก็จะโตเป็นร่างแบบเต็ม ร่างที่ตัวใหญ่ที่สุด แล้วพอมันตัวใหญ่ปุ๊บมันจะผลิตแสงประมาณ75นะทุกคนคือมันมีแบบ3 tier ก็คือตัวเล็กแล้วก็ตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้เป็นขั้นกลางเนาะอันนี้ก็คือใหญ่ที่สุด เห็นไหมเดี๋ยวเราดูมันโตเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะผลิตแสง75แล้วตอนเป็นตัวเล็กอ่ะมันให้แค่ทีละเท่าไหร่25เองมั้งโคตรน้อยอ่ะ นึกว่ากูเล่นภาคหนึ่ง แต่ภาคหนึ่งอ่ะ เห็ดอันเนี้ยเห็ดตัวเล็กมันให้15เองไหม น้อยน้อยกว่าอีก เพราะว่าภาคนี้ทานตะวัน1อันมันให้50อันนี้ไง50แสงอะ สเกลมันต่างกันผมเลยรู้สึกว่า พืชภาคเนี้ยมันดูไม่มันดูเหมือนจะแพงแต่มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเพราะว่าเราเก็บไวขึ้นตั้ง2เท่า แสงอะ โอเค เอาจริงพีพอตเป็นตัวที่แบบฟินมากนะถ้าเราเล่นเนี่ย คือมันแบบมันปล่อยทีละ5เม็ดอะแต่ถ้าหายก็คือหายหมดอะ <laughs> เข้าใจผมจะสื่อไหมว่าถ้ามันหายมันหายหมดอะ เย่ เห็ด ส้ม เห็ดให้แสงสว่าง เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ Dark Age ไหนขอสองพืชของ Dark Age หน่อยดิมันมีอะไรบ้างมี อันนี้ใช่ไหม มีเห็ดที่ยิงเป็นเส้นแล้วก็ตัวดูดแม่เหล็ก เดี๋ยวนะเราพืชกลางคืนนะ พืชกลางคืนอยู่ไหนหมดวะ แสดงว่าเวอร์ชันเนี่ยมันยังทำมาไม่หมดนะทุกคน ผมว่ามันจะต้องมี ความจริงมันต้องมีพืชอันนั้นนะ พืชกลางคืนอะแต่อันนี้มันเป็นประเภทเห็ดอะคือมันไม่ครบเนาะ เชี่ยเซ็งว่ะ เซ็งจัดเลยอย่างเงี้ย เออช่างมันเถอะ แต่เหมือน mechanic ของภาค2คือมันจะไม่มีพืชหลับแล้วนะ มันไม่มีหลับแล้วอะ มันมีแต่แบบเอาเห็ดมาก็คือตื่นเลย เห็ด0 บาทสามารถ solo queue ไออันนี้ได้เลยเหรอ แต่ว่าตัว0 บาทก็คือมันจะมีอายุขัยของมันนะทุกคน มันอยู่ได้แป๊บเดียวมันก็จะหายไป เปล่า ว้าว5ตัว เย่แล้วก็ได้เห็ด0 บาทมาอีกแล้วนะครับ เห็ดที่ อายุไขอยู่ได้แป๊บเดียวไม่ตลอดนะ อยู่แป๊บเดียวก็หายไป แต่ข้อดีคือมัน solo queue ซอมบี้ได้ ซอมบี้ธรรมดา โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้าแล้วกันนะ วันนี้ก็ ตบบอส อนาคตไปแล้วก็กลับมาที่ยุคกลาง นั่นแหละ ก็อย่าลืม ติดตามตอนต่อไปนะว่าเราจะไปถึงไหนกันต่อนะครับ โอเค